สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com เราจะมากันที่สายที่7ครับคุณกี้ละอ่อน มาพร้อมกับเรื่องราวที่คุณกี้รับฟังมาจากคุณอาครับเกี่ยวกับบ้านที่ได้ไปเช่าเมื่อ30ปีก่อนแล้วก็ได้รู้สึกถึงเหตุการณ์แปลกๆหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นภายในบ้านครับ คุณกี้ละอ่อนมาพร้อมกับเรื่องบ้านเช่าเข้าอยู่ใหม่มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่7กันเลยครับสวัสดีครับคุณกี้ละอ่อน
สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นกี้ละอ่อนละอ่อนนี่คือหมายถึงว่ายังเด็กอยู่
<laughs> เปล่าเปล่าค่ะพอดีชื่อละอ่อนนี่เป็นชื่อที่เราชอบค่ะแล้วก็เป็นชื่อในโซเชียลมีเดียค่ะ
เป็นฉายาในโลกโซเชียล
<laughs>
<laughs> นะฮะ
ค่ะประมาณนั้น
คุณกี้ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
โทรจากรามคำแหงค่ะพี่
อยู่ที่แถวรามคำแหงนะ ฮะเราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลัง
ใช่
เมื่อกี้ผมขานเวลาผิดเหรอ จริงเหรอ <laughs> ขออภัย ตี 2 กับอีก8
<laughs>
นาทีเมื่อกี้ผมขานไปเท่าไหร่อ่ะ ตี 2:20 กว่าเลยเหรอขออภัย รีบไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> มาคุณกี้ครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คุณกี้รับฟังมาจากคุณอา
ค่ะ
เกี่ยวกับบ้านที่ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่จนเป็นที่มาของเรื่องนี้
ค่ะ
บ้านเช่าเข้าอยู่ใหม่คุณอาไปเจออะไรมา
ค่ะก็ขอฝากทุกคนเลยนะคะ
ครับ
พอดีครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เล่าค่ะยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ถ้ายังไงพี่แจ็คถ้าหนูพูดเร็วไปหรือว่ายังไงพี่แจ็คเตือนได้เลยนะคะ
โอเคอย่างนี้
ค่ะ
คุณกี้ค่อยๆเล่า
ค่ะ
ช้าๆแล้วก็เว้นจังหวะเว้นวรรคได้นะ
ค่ะ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เรื่องนี้นะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอแนะนำตัวละครก่อนนะคะ
ครับ
ตัวละครเนี่ยจะมี3ตัวหลักก็คือ น้องสาวของคุณพ่อก็คือคุณอาจะมี2คนคือเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็อาชายก็คือ ผู้ชายเนี่ยก็คือจะใช้ชื่อว่าอาชายนะคะแล้วก็มีอาเล็กกับอาใหญ่
อืม
อาชายเนี่ยเป็นแฟนของอาใหญ่นะคะ
ครับ อืม
อาเล็กเป็นน้องสาวของอาใหญ่
ครับ
ค่ะโอเค เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ30ปีค่ะ
อืมอืม
แต่ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี่ยก็คือขอย้อนกลับไปประมาณ3ปี2ปีนะคะ
ครับ
คือบ้านที่กี้อยู่เนี่ยค่ะก็จะอยู่เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ตอนบนแล้วกันค่ะ
อืม
ซึ่งเมื่อ30กว่าปีเนี่ยมีที่บ้านเนี่ยประสบ ปัญหาก็คือเจอพายุโซนร้อนค่ะพี่แจ็คก็คือถล่มบ้านยับเลย
อา ครับ
คือโดนกันหลายอำเภอค่ะพี่
อืม
จากที่บ้านเราทำเกษตรกรใช่ไหมคะคุณปู่คุณย่าเนี่ยปลูกสวนมะพร้าวทำเกษตรกร
ครับ
กลายเป็นว่าพอเจอพายุเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็คือลาบเป็นหน้ากองเลย
อืม
พอเสร็จที่เนี้ยเนี่ยก็ย้อนกลับมาเหตุการณ์ที่จะเล่าแล้วกันค่ะ
ครับ
คือ ช่วงนั้นค่ะอาใหญ่เนี่ยเรียนอยู่ที่กรุงเทพค่ะพี่เรียนครู
อา
ทีเนี้ยพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บประมาณ3ปีใช่ไหมคะ อาใหญ่เนี่ยพอเรียนเสร็จ ก็กลับไปอยู่บ้าน
อืม
พอกลับไปอยู่บ้านเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเราก็เพิ่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ ที่บ้านก็คือเหมือนกับต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย
อืม
กลายเป็นว่าเรื่องการเงินของที่บ้านเนี่ยก็คือแย่มากๆทีเนี้ยเนื่องด้วยอาใหญ่ก็เรียนจบใหม่ๆเลย
ครับ
อยู่บ้านเนี่ยสักพักหลายหลายหลายเดือนค่ะพี่แจ็คก็ยังไม่มีงานทำ
ครับ
ทีเนี้ยช่วงนั้นพี่อาใหญ่เนี่ยกับอาชายเนี่ยก็คบหากันแล้วนะคะคือคบหากันแล้วที่บ้านรู้แล้ว
อืมอืม ครับ
ทีเนี้ยอาชายก็เลยชวนอาใหญ่ คือวันก่อนเนี่ยอาชายแกบอกว่าแกฟังวิทยุ
อืม
ซึ่งช่วงนั้นอ่ะเหมือนกับเขาประกาศ สอบคุณครูค่ะพี่
ครับ
อยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้ตอนบนเหมือนกันเป็นคนละจังหวัดกันกับที่อยู่นะคะ
อืม ครับ
ทีเนี้ย อาชายก็เลยชวนอาใหญ่เนี่ยว่าเราลองไปสอบดูไหมเพราะเพิ่งจบใหม่มา
อืม
ก็ คืออาชายกับอาใหญ่เนี่ยก็เลยไปที่จังหวัดนั้นเพื่อที่จะไปสอบค่ะพี่
ครับ
คือช่วงนั้นนะคะเมื่อ30กว่าปีเนี่ยความต้องการบุคลากรเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อืม
มันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนในสมัยนี้
ครับ
ทีเนี้ย อาใหญ่ก็สรุปค่ะพี่แจ๊คก็คือสอบได้
อืม
แล้วก็ได้ประจำอยู่ที่โรงเรียนหนึ่งใน จังหวัดนั้นค่ะเป็นโรงเรียนเหมือนกับชนบทค่ะพี่แจ๊คโรงเรียนเล็กๆในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งละกัน
ครับ ครับ
ทีเนี้ย อาใหญ่กับอาชายเนี่ยก็ไปอยู่ในหมู่บ้านนั้น ซึ่งอาใหญ่เนี่ยไม่คิดที่จะอยู่บ้านพักครูอยู่แล้วค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามีแฟนมาอยู่ด้วย
ครับ
แกก็เลยเหมือนกับเผอิญค่ะพี่ในหมู่บ้านนั้นมีบ้านเช่าปล่อยให้เช่าแล้วกันบ้านหลังนั้น
อืม
ค่ะทีเนี้ยอาใหญ่กับอาชายก็เลยตกลงกันว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเช่าบ้านหลังนี้กันอยู่ดีกว่าโอเคเป็นส่วนตัวดี
ครับ ครับ
ทีนี้ต้องบอกลักษณะบ้านก่อนนะคะ บ้านหลังเนี้ยจะเป็นบ้านสองชั้นค่ะเป็นบ้านปูน
อืม อืม
ชั้นล่างค่ะจะมีเป็นโซนครัว
ครับ
แล้วก็มีห้องห้องหนึ่งค่ะที่เจ้าของห้องเนี่ยเอาไว้เก็บชุด
อ่า
ชุดที่ว่านี่คือเป็นชุดเหมือนชุดเพื่อพวกหางเครื่องอะไรพวกเนี้ยพี่
อ่าอ่าอ่า
เป็นชุดหางเครื่องมีหุ่นมีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะเก็บไว้เต็มห้องเลย แล้วก็พื้นที่ด้านบนก็จะมีสองห้องนอนค่ะ
อืม อืม
สองห้องนอนเนี่ยหนึ่งในห้องนอนหนึ่งเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว
ครับ
อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนโล่งๆไม่มีห้องน้ำในตัว
แล้วคุณอาได้บอกไหมว่าไอ้ห้องที่เก็บชุดเนี่ยคือหมายถึงว่าเขาล็อกปิดสนิทหรือว่าสามารถเปิดเข้าไปดูได้
ทีเนี้ย ค่ะ เปิดเข้าไปดูได้ค่ะ
อ๋อโอเคไม่ได้เป็นความลับอะไร
ไม่ได้ล็อก ไม่ได้เป็นความลับอะไรค่ะ
โอเคโอเคโอเคครับ
ค่ะคุณอาบอกว่าเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านนะคะเขาขอพื้นที่นี้ไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่และทีนี้ก็อยู่กันสองคนค่ะไม่มีอะไร
ครับ
ก็คือห้องหนึ่งก็จะว่างใช่ไหมคะอีกห้องหนึ่งก็ใช้นอนไอ้ห้องที่ใช้นอนเนี่ยก็คือเป็นห้องที่ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวเพราะขนาดห้องมันค่อนข้างเล็กค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้อาใหญ่กับอาชายก็นอนอีกห้องนอนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งอาชายเนี่ยทำงานเกี่ยวกับเหมือนกับ สร้างบ้านหรือว่าเป็นช่างทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ส่วนอาใหญ่ก็เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนนั้นก็คืออยู่ในหมู่บ้านนั้นอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้อยู่ไปไม่มีอะไรค่ะพี่แจ๊คก็อยู่ไปได้ประมาณเป็นปีเลยนะคะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ครับ อืม
จนกระทั่งมีพอวันหนึ่งอะค่ะอาเล็กเนี่ยที่ยังอยู่ที่บ้านกับคุณปู่คุณย่าเนี่ยก็เรียนจบชั้นม.6 พอดี
ครับ
ก็เลยว่าโอเคไอ้ก่อนที่เราจบม.6 เนี่ยก่อนที่เราจะเรียนต่อมหาลัยหรือว่าจะไปศึกษาต่อที่ไหนเนี่ยก็จะมีช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยอยู่ประมาณ3-4 เดือนเลยใช่ไหมคะ
อืมอืม
ทีเนี้ยอาเล็กอ่ะก็เลยขออาใหญ่เอ้ยขออนุญาตค่ะขอคุณปู่คุณย่าว่าขอไปอยู่กับอาใหญ่ได้ไหม
ครับ อ่า
เนื่องด้วยจังหวัดนั้นนะคะมันเป็นจังหวัดค่อนข้างใหญ่กว่าจังหวัดที่หนูอยู่
ครับ
ซึ่งในตัวเมืองเขาก็จะมีงาน ต่างๆให้ทำอะค่ะดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
อืม อืม
ทีนี้ก็เลยโอเคย้ายไปอยู่กับ อาใหญ่กับอาชาย
ครับ
พอเข้ามาอยู่กับอาใหญ่อาชายเนี่ยอาเล็กซึ่งเป็น น้องสาวใช่ไหมคะอายุก็แค่18ปี19ปี
อืม ครับ
ทีเนี้ยก็เลยได้ห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว
อ่า
เพื่อความสะดวกใช่ไหมคะ ทีนี้ก็อยู่ไปค่ะพี่แจ็คไม่มีอะไรเลย
ครับ
แต่อาเล็กเนี่ยจะอยู่บ้านยังไม่ได้ทำอะไรนะคะช่วงนั้นช่วงแรกๆก็คืออยู่บ้านจะดูแลบ้านทำกับข้าวหรือว่าหุงข้าวดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่บ้าน
อืม ครับ
คือในช่วงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีโซเชียลเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
ครับ
จะมีแค่วิทยุแล้วก็หนังสือนิยายในยุคนั้นนะคะที่
อืม
เป็นสิ่งบันเทิงในสมัยนั้น
ครับ
ทีนี้ก็อเล็กก็อยู่ไปไม่มีอะไรค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะที่บ้านเนี่ยจะเป็นบ้านที่ค่อนข้างระเบียบจัดเลย
อืมอืม
ทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นระเบียบไว้ของจะแบบว่า เป็นที่เป็นทางว่างั้นเถอะ
ครับ
เสร็จทีเนี้ยก็อยู่ไปอีกพี่แจ็คไม่มีอะไร
อา
พออยู่มาวันหนึ่งอาใหญ่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่สบายครั่นเนื้อครั่นตัวแบบตัวร้อนเลย
อา ครับ
ทีนี้อาชายกับอาเล็กเนี่ยก็เลยตัดสินใจพาอาใหญ่ไปโรงพยาบาล
อา
ไปโรงพยาบาลเนี่ยเป็นโรงพยาบาลน่าจะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอค่ะนี้กี้จำไม่ค่อยได้
ครับ
น่าจะเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอค่ะพี่เป็นโรงพยาบาลรัฐ ทีนี้ก็ไปโรงพยาบาลกันสุดท้ายแล้วคุณหมอก็ลงความเห็นว่าอาใหญ่เนี่ยต้องนอนพักที่โรงพยาบาลคืนนึง
อา
คือต้องนอนที่โรงพยาบาลให้น้ำเกลือรักษาก่อน
ครับ
ทีนี้คนที่ต้องกลับบ้านก็คืออาชายเพราะว่าอาเล็กต้องอยู่เฝ้า
อืม
อาใหญ่ค่ะ ซึ่งอย่างที่รู้กันนะคะโรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันก็จะห้องรวมก็จะเป็นแบบเตียงเว้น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 กันไปใช่ไหมคะ
ครับ
สมัยนั้นเนี่ย ของเหมือนพวกโรงพยาบาลนี่ก็คือเหมือนกับยังไม่ได้เจริญเหมือนสมัยนี้
อืม
ของก็เตียงก็จะมีไม่มากค่ะพี่แจ็คก็มีประมาณห้องนึงประมาณ10ค่ะคุณอาบอกประมาณ10ทีนี้ก็คนที่นอนเฝ้าเนี่ยก็ต้องนอน
ครับ ครับ
ที่พื้นอยู่แล้วใช่ไหมคะนอนใต้เตียงที่พื้น
อืมอืม ครับ
โอเคอาเล็กก็เฝ้าอาใหญ่ค่ะปกติ คืนนั้นก็ไม่มีอะไร
อืม
แล้วพอตอนเที่ยงอาใหญ่ก็ได้กลับบ้าน
ครับ
โอเค อาใหญ่กับอาเล็กกลับบ้านกันไปถึงบ้านก็ประมาณติดเกือบเย็นแล้วค่ะพี่
อืม อืม
ติดบ่ายจะไปเย็นและค่อนไปเย็น ทีเนี้ย อาเล็กเนี่ยรู้สึกพอกลับมาบ้านเนี่ยก็ทำตัวปกติไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะ
อืมอืม
แต่อาเล็กสิ่งหนึ่งที่อาเล็กรู้สึกแปลกไปเลยคืออาเล็กรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามตลอดเวลาเลย
อืม อืม
จังหวะที่จะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินก้าวตามตลอดเลยพี่แจ๊ค
ครับ
คือเหมือนพอแกเดินไปไหนก็ตามเนี่ยแกไม่รู้สึกว่าแกเดินตรงนั้นคนเดียว
อืม
แกบอกแกไม่ว่าแกจะไปทางไหนก็ตามจะรู้สึกเหมือนมีคนเนี่ยก้าวตามแบบติดๆเลย
ครับ
คือรู้สึกอย่างนั้นค่ะ
ครับ
แต่แกก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้เพราะว่าอาจจะแกคิดมากไปเองหรือแก ไปนอนที่อื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
คิดแค่ว่าตัวเองน่าจะคิดไปเอง
ครับ
ทีนี้ค่ะพอ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ถามใครนะคะว่ามีใครรู้สึกเหมือนแกหรือเปล่าในวันนั้นนะคะ
อืม ครับ
พอทีนี้กลางดึกของวันนั้นพี่แจ๊คนอนอยู่ที่ห้องก็ แกบอกว่าประมาณตี 3
อืม
เกือบตี 4เนี่ยแกรู้สึกเหมือนแก ตื่นขึ้นมาเหมือนมีคนเนี่ยทำให้แกตื่น
ครับ
เหมือนมีอะไรก็ไม่รู้แหละดลใจให้แกตื่น
อืม
ปลุกให้แกตื่นแกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ดูนาฬิกาโอเคใกล้จะตี
ครับ
4แล้วไหนๆก็จะต้องถึงเวลาเนี่ยลงไปหุงข้าวล้างจานอยู่ดีแกก็เลยลุกขึ้นมาเลยออกจากห้อง
อืม ครับ
ไปหุงข้าวล้างจานทำเหมือนทุกวันที่เคยทำตอนเช้าอะค่ะพี่
อืมอืม
เสร็จพอวันนั้นก็ทั้งวันเนี่ยตอนบ่ายอะก็อยู่ที่บ้านคนเดียวปกติเหมือนเดิมแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเนี่ยแกบอกว่าแกก็ยังรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามอยู่ดี
ครับ
ความรู้สึกมันเหมือนเมื่อวานเลยค่ะพี่จังหวะจะเปิดประตูเข้าไปในห้องก็เหมือนมีคนเดินตามเข้ามาในห้องเลย
อืม
ทั้งที่เราก็ไม่ได้เห็นเงาไม่ได้เห็นรอยอะไรเลยนะพี่แจ๊ค
ครับ
คือเป็นเหมือนความรู้สึกแกล้วนๆนะคะพี่ ค่ะ เสร็จพอวันนั้นเนี่ยช่วงตอนจะทุ่มหนึ่งคือมืดแล้ว
อืม อืม
แกก็อาบน้ำอย่างที่บอกใช่ไหมคะห้องน้ำในตัวเนี่ยก่อนที่จะอาบน้ำนี่แกก็ต้องล็อกประตูห้องอยู่แล้วก่อนที่จะเข้าห้องน้ำเนี่ย
ครับ
แล้วก็เข้าไปอาบน้ำก็ล็อกประตูห้องน้ำอีกทีหนึ่ง สมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีฝักบัวเหมือนทุกวันนี้ค่ะมันก็อาบน้ำก็คือเป็นขันเป็นโอ่งนี่แหละ
อืม ครับครับ
ทีนี้แกก็อาบน้ำปกติอาบอยู่ๆได้ยินเสียงอะ
อืม
เหมือนเสียงตะกร้าผ้าหน้าห้องอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คืออย่างที่บอกค่อนข้างระเบียบจัดใช่ไหมคะ ทีเนี้ยก็จะตะกร้าผ้านี่ก็จะมีมากกว่าหนึ่งเพราะว่าต้องแยกผ้าไว้
อืม อืมครับ
ตัวนี้ชุดชั้นในตัวนี้เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ ทีนี้แกก็ได้ยินเสียงตะกุกตะกักอยู่ตรงตะกร้าผ้า
อืม
ทีนี้แกก็เลยหยุดอาบฟังจะฟังเสียง
ครับ
สรุปไอ้เสียงที่ได้ยินอ่ะก็คือเงียบไปตอนอาบน้ำก็คือพอหยุดอาบเนี่ยเสียงนั้นก็เงียบไป
อืม ครับ
พอทีนี้เงียบไปแกก็คิดในใจว่าน่าจะ หูฝาดไปเองหรือได้ยินเสียงจากข้างนอกห้องหรือเปล่า
อืม ครับ
พอทีนี้ช่วงจังหวะที่อาบต่อเนี่ยพี่แจ๊คได้ยินเสียงก็ไม่ใช่เก้าอี้เหมือนตะกร้าค่ะหล่นลงพื้น
อ่า อ่า
คือเหมือนตั้งอยู่แล้วก็หล่นลงพื้นปึ้งก็เสียงไม่ได้ดังมากแต่เราได้ยินเพราะมันอยู่หน้าห้อง
ครับ
แกบอกเสียงอะอยู่หน้าห้องแกเลย ทีนี้แกก็อาบเสร็จปุ๊บคิดในใจตอนนั้นอะแมวแน่นอน
อืมอืม
แมวน่าจะเข้ามาเล่นในห้องแล้วก็ มันเข้ามาทาง น่าจะเข้ามาทางหลังคาแกพูดงี้นะคะเพราะว่าไม่ได้มีฝ้าอยู่แล้ว
ครับ
แกก็คิดแบบนั้น ทีนี้พอแกเปิดประตูออกมาพี่แจ๊ค
อืม
ตะกร้าผ้าค่ะ 2-3 อันเนี่ยที่มีอยู่ค่ะ
อืม
แบบหล่นลงมาที่พื้นหมดเลยแล้วก็เสื้อผ้าที่อยู่ในตะกร้าออกมาตรงพื้นหมดเลยค่ะพี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุดชั้นในหรือว่าเสื้อผ้าปกติของแกค่ะอยู่ที่พื้นหมดเลย
อืมอืมอืม
ทีนี้มันก็ไม่ได้แค่สงสัยแล้วค่ะพี่แจ๊คมันก็เกิดความรู้สึก ไม่ปกติมากๆขึ้นมาแล้ว
อืม
ว่ามันถ้าเป็นแมวมันก็คงเล่นได้แบบว่าซนมากอะไรประมาณนี้ค่ะพี่
ครับ
คือตอนนั้นก็เริ่มคิดมากแล้วแหละ ทีนี้แกก็เก็บความสงสัยนี้ไว้คืนนี้ละกันโอเค
อืมอืม
คืนนี้ผ่านไปตอนเช้าขึ้นมาก็เลยตัดสินใจค่ะเล่าให้อาใหญ่กับอาชายฟัง
อืม
ว่าสิ่งที่แกเจอเนี่ยคืออะไรตั้งแต่วันที่แกกลับมาอยู่บ้านอะไรเงี้ยค่ะเจออะไรยังไงเล่าให้อาชายกับอาใหญ่ฟังหมดเลย
อืมอืม ครับ อืมอืม
ทีนี้เนื่องด้วยที่อาใหญ่เนี่ยแกเป็นครูในโรงเรียนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็รู้จักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยเยอะเพราะว่าจะเป็นผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในหมู่บ้านชนบทเนี่ยก็จะต้องมีเหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ใช่ไหมคะที่ชาวบ้านนับถือ
ครับ
ค่ะทีเนี้ยอาชายกับอาใหญ่ก็เลยตัดสินใจพาอาเล็กเนี่ยไปหาคุณตาท่านนี้ค่ะในหมู่บ้าน
อืมอืม
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะให้ฟัง
ครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณตาน่ะพอที่จะมีเหมือนกับของดีติดไม้ติดมือให้เรากลับไปบ้านบ้างไหม
อืม
หรือว่าพอจะมีอะไรให้แก้ได้บ้างอะค่ะ
ครับ
คือเราไม่รู้หรอกค่ะตอนนั้นแกบอกว่าแกไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรแต่แกรู้สึกไม่สบายใจค่ะเล็กอะค่ะเพราะแกรู้สึกอยู่คนเดียว
อืม
<laughs> แล้วเสร็จทีนี้พอหลังจากคุยกับคุณตาเสร็จปุ๊บคุณตาแกก็ให้ผ้ายันมาผืนหนึ่งพี่แจ๊ค
อืมอืม
ผ้ายันประมาณฝ่ามือหนึ่งค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็กลับมาบ้านแล้วก็ติดผ้ายันตรงระหว่างห้องสองห้องเนี้ยพี่แจ๊คไม่ได้ติดหน้าห้องใครหน้าห้องหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
คือหมายถึงว่าติดระหว่างห้องสองห้องนอนนี้
ครับ
โอเคคืนนั้นทุกอาเล็กเนี่ยก็รู้สึกแบบสบายใจและเรามีของดีและ
อืม
อย่างน้อยๆมันก็ช่วยทำให้เรารู้สึก ชื่นใจอะค่ะพี่
ครับ
ทีนี้แกบอกว่าคืนนั้นนะคะนอนฟังวิทยุอยู่ดีๆนี่แหละประมาณ 2-3 ทุ่ม
อืม
ไอ้วิทยุก็ตั้งไว้บนหัวเตียงก็ฟัง แล้วก็ตัวเนี่ยตาเนี่ยแกอ่านนิยายแต่หูก็ฟังไปด้วยอ่านไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จังหวะที่วิทยุเนี่ยกำลังเล่นอยู่คลื่นหนึ่งเนี่ยซึ่งมันเป็นเพลงเพลงหนึ่งแกบอกอะที่ยังไม่จบเพลง
ครับ ครับ
อยู่ๆค่ะก็เด้งไปอีกคลื่นหนึ่งที่เป็นเพลงอื่นแล้วเล่นกลางเพลงเลยค่ะพี่
อืม เหมือนมันเปลี่ยนคลื่น
เหมือนมันเปลี่ยนคลื่นพี่แจ๊ค
อืมอืมอืม
คือทั้งที่เพลงนั้นยังไม่จบเลยด้วยซ้ำอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้แกก็ตกใจก็เลยปิดวิทยุแล้วก็ปิดหนังสือแบบไม่เอาไม่ฟังไม่เอาอะไรแล้ว
อ่า ครับ
นอนดีกว่าคือรู้สึกตกใจค่ะ
อืม
ทีนี้ก็โอเค เช้ามาก็อยู่บ้านปกติไม่มีอะไรพี่แจ๊คก็รู้สึกบ้างว่าเหมือนมีตามแต่ว่าไม่ได้เยอะเหมือนวันก่อนนู่นแล้วแต่แกก็ยังบอกว่าแกก็ยังรู้สึก
อืม ครับ อืม
ทีนี้ค่ะ คืนนั้นเอง ที่แบบทำให้แกเหมือนกับสติแตกไปเลยค่ะคืนนั้น
อืมอืม
ก็คือนอนอยู่เหมือนเดิมพี่แจ๊คนอนอยู่ในห้องเหมือนเดิมประมาณช่วงถึงตี
ครับ
3เหมือนเดิมเลยค่ะเหตุการณ์จะตี
อืม
3ถึงตี 4ประมาณนี้
ครับ
นอนเนี่ยแกรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาทับตัวแก
อืม
ทับตั้งแต่หน้าอกถึงขาเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
เหมือนนอนทับราบลงไปเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นแกบอกว่ารู้สึกหายใจไม่ออกแล้วก็อึดอัด
ครับ
อึดอัดมากๆเลยแบบทำอะไรไม่ได้เลยลืมตาก็ไม่ได้
อืม
ทีเนี้ยไอสิ่งนั้นนะคะที่กำลังทับแกอยู่เนี่ยมันไม่ได้ทับอย่างเดียวพี่แจ๊ค
อืม
แต่มันรู้สึกเหมือนกับเขากำลังพยายามอะ ละแบบเหมือนกับแบบเบียดตัวเรามากขึ้นพี่แจ๊ค
อ่า
แล้วก็ทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคกับสิ่งที่เราเจออยู่ตอนนั้นแกเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นค่ะพี่แจ๊คทั้งโกรธแล้วก็ทั้งกลัว
อ่า
คนเราอะค่ะแกบอกว่าพอเหมือนแกกลัวสุดขีดเนี่ยความโกรธก็จะตามมาพี่แจ๊ค
อ่า
แกโกรธมากๆเลยที่แบบแกต้องตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
ครับ
แกบอกว่านึกในใจเลยตอนนั้นอะไม่อะไรแล้วความกลัวไว้ทีหลังแต่ตอนนี้แกโกรธและแกโมโหที่เหมือนกับสิ่งนั้นอะทำให้แกรู้สึกไม่ดีเลยค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้ปุ๊บแกบอกว่า แกจะเอาเฮือกสุดท้ายที่แกยังพอมีเนี่ย
อืม
จะผลักไอ้สิ่งเนี้ยไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยให้มันออกไปจากตัวแกและแกจะได้ลุกวิ่งออกจากห้องสักที
อ่า ครับ
ทีเนี้ยค่ะจังหวะที่ยกมือขึ้นมาพี่แจ๊คสองข้างไอเราไอแกก็กะว่าแบบผลักอะไรตรงไหนก็ได้ก็ตามแต่
อืมอืม
ให้มันหลุดออกไปใช่ไหมคะพอจังหวะที่แกสูดหายใจเข้าแล้วก็จับจะกะจะผลักเนี่ยพี่แจ๊คสรุปว่าสิ่งที่แกจับได้เนี่ย
อ่า
คือเป็นหัวคนค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่าจับสัมผัสคือเป็นหัว
หัวคน สัมผัสเป็นหัวค่ะพี่แจ๊คอยู่ห่างจากแกเพียงแค่คืบเดียวห่างจากหน้าแกค่ะ
อ่าอ่า ครับ ครับ
ไอสิ่งที่แกสัมผัสได้นั้นแกบอกว่า มันเป็นหัวผู้ชายที่โดนโกนหัวแล้วพี่แจ๊ค
หัวกินเกรียน
ค่ะเป็นเกลียนเป็นตอผมเลยค่ะแกบอกแกจับสัมผัสได้เท่านั้นและแกก็พ่นคำหยาบที่หยาบที่สุดอะค่ะออกมา
อืม อืมอืม อ่า อ่า
แล้วก็พร้อมกับผลักไปพร้อมๆกันกับคำหยาบนั่นนะพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
แล้วก็รีบลุกขึ้นวิ่งเปิดประตูออกนอกห้องตัวเองค่ะไปเคาะประตูห้องพี่สาวที่อยู่ข้างๆกัน
ครับ ครับ
คืออาใหญ่กับอาชายเนี่ยได้ยินเสียงร้องอะตั้งแต่ในห้องแล้วเว้วขึ้นมาอะไรนั่นนะคะ
อ่า
พอด่าเสร็จก็เว้วขึ้นมา
ครับ
แล้วก็วิ่งไปเปิดประตู สรุปคืนนั้นค่ะก็ร้องห่มร้องไห้เพราะว่าอาเล็กรู้สึกกลัวมากที่เราสัมผัสได้ด้วยค่ะแกบอก
อืม ครับ
ค่ะทีนี้ก็เล่าให้อาใหญ่กับอาชายฟังว่าสิ่งที่แกเจอมาไอ้ช่วง
อืม
3-4 วันก่อนที่ไม่มีใครรู้สึกเลยเนี่ยคือแกรู้สึกแบบไหนยังไงแกเล่าให้ฟังหมดเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้สรุป ก็ตัดสินใจกันว่าตอนเช้าเนี่ยจะกลับไปหาคุณตาท่านนั้นอีก
อืม
ว่า พอจะมีอะไรช่วยได้อีกไหมหมายถึงว่าให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมได้อีกอะค่ะ
อืมอืม ครับ
ทีนี้ก็กลับไปที่คุณตา คุณตาถามมาคำหนึ่งเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ถามว่า ไปไหนกันมาบ้างหรือเปล่าแกถามอย่างนี้
อืม ครับ
ได้ไปไหนกันมาบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะถาม
อ่าอ่า
ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากัน3คน แล้วก็เหมือนกับงงๆว่าไปไหนมาก็ไม่ได้ไปไหนนี่ก็ไปทำงานปกติกลับบ้านตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่า ครับ
ยิ่งอาเล็กยิ่งไม่ได้ไปไหนก็คือตอนนั้นนะคิดแค่นั้นแต่พอนึกขึ้นได้พี่แจ๊คไอ้เมื่อ5วันก่อนเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
อืม อืม ไปโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลพี่แจ๊คค่ะ
ครับ
กลับไปที่โรงพยาบาลเดิมแล้วก็กลับไปที่ห้องเดิมที่อาใหญ่เนี่ยนอน
อืม
ไปเจอคุณหมอที่เป็นคุณหมอเหมือนประจำตึกตรงนั้นค่ะที่อยู่ตรงวอร์ดนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยกลับไปถามคุณหมอถามคุณหมอคุณหมอจำได้ไหมคะเนี่ยที่เพิ่งมานอนเมื่อ 4-5 วันก่อนนี่ไงนอนเตียงนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
คุณหมอก็โอเคจำได้มีอะไรหรือเปล่าก็คุยกันพี่แจ๊ค
ครับ
ทีนี้อาใหญ่กับอาเล็กเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าคุยเรื่องเนี้ยที่อาเล็กเจอเนี่ยหลังจากกลับไปโรงพยาบาลแล้วไอ้กลับจากโรงพยาบาลไปบ้านเนี่ย
อ่า อ่า
เจออะไรบ้างก็เล่าให้คุณหมอฟัง
อ่า ครับ
ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกว่า คือไอ้เตียงนั้นนะคะเตียงที่อาใหญ่นอนเนี่ย
อืม
1 ชั่วโมงก่อนหน้าที่อาใหญ่จะมาเนี่ยมันมีศพผู้ชายค่ะพี่
อ่า
ศพผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งที่ขับรถมอไซค์เนี่ย
ครับ
ชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
แล้วก็เสียชีวิตนี่คาดว่ามาเสียที่โรงพยาบาลนะคะแต่ญาติญาติเขาค่ะคิดว่าน่าจะเสียตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้ว
ครับ อ่า
ก็คือเหมือนกับเป็นผีตายโหงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค เนื่องด้วยโรงพยาบาลนะคะพอเหมือนกับมีใครนอนเตียงเนี้ย สิ่งที่ทำได้ก็คือแค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใช่ไหมคะ
อ่า เดี๋ยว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 
ค่ะ
จะคุณกี้สรุปแล้วคือเขาเสียที่เกิดเหตุหรือมาเสียที่โรงพยาบาล
ค่ะ อันนี้ คุณอาบอกคุณอาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อ่า
แต่ อ่าแต่ว่าคือเหมือนกับเขาเอามาโรงพยาบาลแล้วก็นอนเตียงนั้น
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็พอเหมือนเขาไม่มีลมหายใจแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับเขาก็เอาศพไปแล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอน
อ่า
ค่ะแล้วหลังจากนั้น1 ชั่วโมงต่อมาก็คืออาใหญ่ก็มาโรงพยาบาลพอดีแล้วก็ได้นอนเตียงเดียวกันนะคะ
อืม อืม ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยอันนี้สันนิษฐานกันเอาเองนะคะเรื่องนี้พอหลังจากเนี้ยค่ะพอเราจับประเด็นได้แล้วค่ะ
อ่าอ่า ครับ
ค่ะคือน่าจะเหมือนกับวิญญาณเขาค่ะยังไม่ไปไหน
อืม
ยังไม่ไปไหนที่เราเชื่อว่าเหมือนกับเขาเสียที่เตียงนั้นนะคะ
อืม ฮะ
เพราะว่าคือวิญญาณเขาน่าจะอยู่ที่นั่นและพอเหมือนกับเขาเจอคนที่มานอนเตียงนั้นเตียงเดียวเขาอะค่ะ
อ่า
แล้วยิ่งพอเหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นสาวอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
เขาก็เลยเหมือนตามกลับไปด้วยอะค่ะพี่
อ่า
อันนี้สิ่งที่อาเข้าใจนะคะ
ครับ
คือเหมือนเขาตามไปด้วยอย่างนี้
อืม
เพราะว่าคือญาติฝั่งที่เสียค่ะพอเราเหมือนกับคุยกันแล้วเราก็ประสานงานไปทาง
อืมอืม
บ้านของคนที่เสียเนี่ยนะคะพ่อแม่เขาเนี่ย
ครับ
ว่าเขายังไม่ไปไหนนะเพราะว่าเขายังตามไปที่บ้านอยู่
อ่า
ไอ้ที่ไปเรียกขวัญน่ะคือไปเรียกที่ เกิดเหตุไงคะพี่ไม่ได้มาเรียกที่โรงพยาบาล
ครับ อืมอืม
ใช่พอหลังจากเกิดเหตุบ้านเขาก็ไปเรียกที่ จุดเกิดเหตุเลย
ครับ
ทีนี้ก็เหมือนกับว่าพอเรา ประสานงานไปทางนู้นปุ๊บเขาก็ตามมาเรียกที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเรียกที่บ้านเราด้วยอีกทีหนึ่งอะพี่
อ่า อ่า ครับ
ใช่ค่ะก็คือ
อืม
เสร็จหลังจากนั้นค่ะจบจากเรื่องนี้เสร็จปุ๊บทุกคนก็โอเคได้คำตอบแต่ว่าเขาจะไปไม่ไปเนี่ยเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ อ่า
แต่สิ่งที่ทุกคนทำได้คือเหมือนไปวัดแล้วก็ไปทำบุญให้เขาอะพี่
ครับ
ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันเราไม่ได้รู้จักกันนะไม่ต้องตามมานะ
อืม ครับ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะต่างคนต่างอยู่
ครับ อืม
ไหนๆก็ แบบแยกย้ายกันแล้วก็คือต่างคนต่างอยู่คุณอาบอกอย่างนี้ค่ะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากเรื่องราวจบไปก็กลับบ้านกัน
อืม
พอหลังจากนั้นไม่กี่วันค่ะอาเล็กก็เข้าไปในเมืองเลยค่ะไปทำงานในเมืองเลย
ครับ
ไปเช่าหออยู่ในเมืองเลยค่ะพี่แจ๊ค
อ่าอ่า
ค่ะหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับ
ค่ะเรื่องก็มีประมาณเท่านี้ค่ะ
สรุปคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้าน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านเลยค่ะ
แต่เหตุการณ์มันพลิกผันคือน่าจะมาตามมาจากโรงพยาบาลทีนี้เนี่ยได้มีการคุณอาไม่แน่ใจว่าได้มีการคุยคุณหมอหรือเปล่าว่าคนที่เสียไปก่อนหน้าที่อาใหญ่จะไปนอนพักรักษาตัวเนี่ย
ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นลักษณะเป็นยังไงหัวเกรียนเหมือนกับที่อเล็กสัมผัสได้หรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
คือพอคนที่เกิดอุบัติเหตุอันเนี้ยที่บ้านเขาเล่าให้อาเล็กฟังนะคะอาเล็กกาใหญ่ฟังว่าพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ยเหมือนกับ
อืม ครับ อืม
แผลบนหัวเนี่ยมันก็เหวอะพี่แจ๊ค
ครับ
พอมาโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยก็มีการเช็ดทำเลือดอะไรให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อืม
พอกลับไปบ้านเนี่ยทางบ้านเขาค่ะโกนผมออก
อืม อืม
ตัดผมออกให้เกลียนเพื่อที่จะ เห็นแผลเห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
อ่า
เพื่อที่จะทำความสะอาดแผลได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พี่แจ็คเข้าใจใช่ไหมคะ
ไม่เข้าใจครับหมายถึงนะแล้วทำไมเขาถึงกลับไปบ้านในเมื่อเขาเสียที่โรงพยาบาล
<laughs> เอาหมายถึงว่าศพอะค่ะ
อ่า อ่า
เขาน่าจะโกนเหมือนกับเขาทำให้แผลมันทำได้ง่ายเหมือนถึงว่าเช็ดเลือดเช็ดอะไรออกให้สะอาดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ่า อ๋อโอเคไม่ได้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
ใช่ ไม่
คือ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาศพกลับไปที่บ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับมีการโกนหัวอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเค ครับ
ใช่มันเป็นสัมผัสเดียวกันกับที่อาสัมผัสได้อย่างเงี้ยค่ะ
มา สรุปคือน่าจะตามมาจากโรงพยาบาลนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
โอเคโอเคผมพอจะจับ เนื้อเรื่องได้แล้ว ได้ฮะคุณกี้นั่นคือเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมาทั้งหมดจากคุณอานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคคุณกี้ขอบคุณมากๆที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะยินดีมากค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมขอบพระคุณครับคุณก
ค่ะ
ี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
คือเรื่องนี้ที่คุณกี้เล่าเนี่ยครับเป็นเรื่องของเอาแบบเข้าใจง่ายๆอาผู้หญิงอาผู้ชาย แล้วก็มีอาที่เป็นอาคนเล็กกันนะฮะของฝ่ายอาผู้หญิง ทั้งอาผู้หญิงอาผู้ชายเนี่ยเขาได้ไปสอบเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งแล้วปรากฏว่าต้องหาบ้านเช่า ปรากฏว่าก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่เนี่ยฮะ ที่หลังนี้แหละอยู่ไปปกติเลยไม่มีอะไรจนกระทั่งมีอา ที่เป็นน้องของอาผู้หญิงอาเล็กเนี่ยฮะมาอยู่ที่บ้านด้วยปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งอาผู้หญิงเกิดป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ก็เลยต้องให้อาเล็กเนี่ยไปเฝ้าด้วยนะฮะ หลังจากที่เฝ้าโรงพยาบาลเข้าป่วยเข้ารักษาตัวเสร็จปุ๊บก็กลับมาบ้านหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาบ้านครับเหตุการณ์ที่ บ้านเนี่ยหลังจากที่มันไม่เคยมีอะไรเลยมันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมีทั้งคนเดินตามมีทั้งใครก็ไม่รู้มาทำอะไรอยู่ในบ้าน ที่ตัวของอาเล็กเนี่ยเขาสัมผัสเขารู้สึกได้นะครับหนักเข้าที่สุดก็คือตอนที่นอนอยู่เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยโดนทับร่างก็เลยพยายามจะดิ้น แล้วเพื่อที่จะผลักตัวออกมานะครับปรากฏว่ามีการยกมือเหมือนจะผลักสิ่งนั้นน่ะที่กำลังนอนทับอยู่ให้ออกไปปรากฏว่ามือของอเล็กเนี่ยไปจับโดนลักษณะของหัวคนเกรียนๆก็เลยรู้ว่าสิ่งที่กำลังตามมาอยู่ในบ้านนี้เป็นลักษณะของผู้ชายก็มีการไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้จนได้ผ้ายันมาก็ยังไม่ดีขึ้นจนผลสุดท้ายเนี่ยต้องมีการกลับไปที่โรงพยาบาลไปเล่าเรื่องนี้ให้กับ หมอฟังเพราะว่าถูกทักมาว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้คุณไปไหนกันมาหรือเปล่าคิดได้ว่า พี่ อาผู้หญิงเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาลมาก็เลยกลับไปที่โรงพยาบาลครับ ไปถามคุณหมอคุยคุณหมอก็เลยบอกว่าอ๋อก่อนหน้าที่อาผู้หญิงจะมานอนพักรักษาตัวที่เตียงนี้เนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นผู้ชายนะครับประสบอุบัติเหตุมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่เตียงนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าอ๋อเขาน่าจะตาม เหมือนไปจูนติดอะไรบางอย่างกับอาผู้หญิงคนนี้ ก็เลยตามกลับมาบ้านด้วย เรื่องประมาณนี้ฮะหลังจากนั้นก็มีการไปเชิญวิญญาณโดยที่ไปบอกกับทางญาติเขานะครับ ว่ามีการ มีความรู้สึกมีการพบเห็นเหมือนเขาตามมาที่บ้านหลังนี้ก็เลยมีการให้ เชิญดวงวิญญาณทั้งที่โรงพยาบาลแล้วก็ที่บ้านหลังนี้ด้วยเหตุการณ์ก็กลับมาเป็นปกตินะครับ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ